คุณผู้ชมคะสิ่งแรกที่เราเห็นนะคะเมื่อเราเข้ามาที่หมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคแห่งนี้ค่ะก็คือนับตั้งแต่ถนนเพชรเกษมด้านหน้านะคะเข้ามาจนถึงสะพานคลองบางจากตรงนี้ค่ะน้ำถือว่าได้แห้งสนิทหมดแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากแนวคันคลองตรงนี้ไปค่ะเราจะเห็นว่าน้ำข้างในนั้นยังคงท่วมขังและก็ระดับน้ำโดยเฉลี่ยนั้นสูงประมาณ30 เซนติเมตรค่ะ ทีมข่าว Voice TV ได้เข้าไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ก็พบว่าผู้คนเริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วเช่นเดียวกับเจ้าของบ้านหลังนี้ที่เดิมทำธุรกิจให้เช่ารถแท็กซี่ถึง7คันเมื่อถูกน้ำท่วมสูงจนไม่สามารถเอารถออกมาขับหาเงินได้แต่ภาระผ่อนรถเดือนละกว่า 80,000 บาทก็ยังคงอยู่
ปกติเราผ่อนเดือนหนึ่งประมาณกี่บาทคะ
คันหนึ่งประมาณ12,000ถึง20,000แล้วแต่
มีกี่คันอะ
มี7คัน
สองสองก็ประมาณเดือนหนึ่งก็เกือบแสน
คือผ่อนหมดไปแล้ว3คันก็ราวๆ80,000กว่า
ซอยเป็นไงคะพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ด้านนางบุญสมเนติวงศ์ซึ่งเดิมมีอาชีพค้าขายของชำอยู่ในหมู่บ้านเมื่อถูกน้ำท่วมก็ขาดรายได้จึงหันมาขายหมูทอดที่หน้าปากซอยแต่เทศกิจไม่อนุญาตให้เธอขายของที่นี่
ก็เอาของไปขายหน้าปากซอยนะคะเพราะเราที่เราทนน้ำท่วมพอไปขายเทศกิจเขาก็ไล่เขาบอกว่าขายไม่ได้ต้องไปติดต่อกับตลาด เราบอกว่าเราขอขายแค่2-3 วันเขาก็ไม่ยอมบอกว่าทำไมเราพูดอย่างนี้เขาว่างั้นทำไมไม่ยอมเสียเงินเหรอเราบอกว่าเราเดือดร้อน น้ำทางนี้แห้งแต่ทางเราไม่แห้งอ่ะเราค้าขายไม่ได้ เราเดือดร้อนไง
หมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่การระบายน้ำเป็นไปได้ยากที่สุดเนื่องจากมีพื้นที่กว้างและลุ่มต่ำมีคลองตัดผ่านถึง4คลองกทม.จึงกังวลว่าอาจระบายน้ำไม่ทันก่อนปีใหม่เหมือนพื้นที่อื่นชาวบ้านที่นี่ก็เริ่มมีเสียงบ่นแสดงความไม่พอใจขึ้นมาอีกครั้งเพราะไม่เข้าใจว่าเหตุใดน้ำถึงยังท่วมบ้านของพวกเขาจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม
แต่วันนั้นผู้ว่าก็บอกว่าไม่เกิน5 วันนี้มันอาทิตย์กว่าแล้วนะลูก เพราะว่ายืนอยู่ด้วยผู้ว่าไม่เกิน5 วันน้ำจะลดทั้งหมู่บ้าน ลดแต่หน้าบ้านในหมู่บ้านยังไม่ลดจะทำยังไง เพราะให้ขอความกรุณาให้ลงมาดูหน่อยพวกสกงสขไม่มีใครมาดูเลย พี่อยากให้ผู้ว่า อย่ามองแต่ข้างนอกให้มาหาจุดประการข้างในว่า เราให้ดูดข้างนอกแล้วนี่ข้างในเนี่ยแห้งไหมให้ลงมาดูหน่อยลงมาดูประชาชนหน่อยว่า ประชาชนในหมู่บ้านเนี่ย มันยังน้ำท่วมอยู่แล้วทำอะไรก็ไม่ได้จะไปทำหากินก็ไม่ได้ก็หนึ่งบ้านพี่เดือนกว่าแล้วนะท่วมมา
ขณะที่ในช่วงบ่ายพลตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัฐแกนนำชาวบ้านย่านลำลูกกาเดินทางมาดูสถานการณ์น้ำที่หมู่บ้านเศรษฐกิจบางแคหลังตระเวนดูหลายพื้นที่โดยได้พูดคุยกับชาวบ้านถามถึงสาเหตุที่น้ำยังไม่แห้งจนได้ข้อสรุปว่าชาวบ้านจะออกมาเคลื่อนไหวและเข้าชื่อถอดถอนผู้ว่ากทมหากทางกทมยังไม่เข้ามาผลักดันน้ำตามที่สัญญาไว้
ไม่มาจัดการนะคะไม่มาดูแลนะคะ เราจะเข้าชื่อกันนะคะ ไล่คุณออกค่ะ เพราะคุณบกพร่องในหน้าที่
เย็นนี้ถ้าไม่รู้เรื่องกันพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรก็ต้องทำแล้ว
อาจจะมีการเรียกร้อง
ก็ถ้าเดือดร้อนก็คือ ก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ไม่อยากว่าเอาปิดถนนโมเดลอะไรตรงนั้นนะ
มันไม่ดีหรอก
บางทีบางสิ่งบางอย่างชาวบ้านก็เดือดร้อน
เราจะทำส่วน
แต่บางทีถ้ามันถึงที่สุดแล้วมันก็ต้องทำ
นี่ก็ถือว่าเป็นเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านในหมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคนะคะที่ต้องการอยากจะให้น้ำที่นี่นั้นลดระดับลงโดยเร็วที่สุดค่ะในขณะที่เสียงจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตบางแคก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับความเดือดร้อนของประชาชนที่นี่แล้วก็จะเร่งทำงานโดยเร็วที่สุดนะคะ ภักวิภาพรหมเลิศ Voice TV รายงานจากหมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคค่ะ